สวัสดีครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำการเพิ่มโมดูล Wi-Fi ให้กับ Air Mitsubishi Mr. Slim นะครับ ถ้าพูดถึงการคุมแอร์เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเท้าความก่อนนะครับว่าเราก็คงรู้จักตัว IR Blaster กันดีนะครับ ว่ามันจะเป็นอุปกรณ์ที่ยิงตัวอินฟราเรดออกไปแล้วก็จำลองการทำงานของรีโมทคอนโทรลแอร์นะครับ แต่ว่าปัญหาของตัว IR Blaster เนี่ยก็คือว่ามันเป็นการสื่อสารแบบ one way communication นะครับ ก็คือมันส่งไปอย่างเดียว แต่มันไม่ทราบสถานะแอร์นะครับ ในแอปพลิเคชันเนี่ยมันก็จะขึ้นเปิดปิดตามที่เราสั่งงาน แต่ถ้าเกิดว่ามีคนมากดรีโมทปิดแบบ manual เนี่ย ตัวในแอปมันก็จะไม่อัปเดตให้นะครับ แล้วก็อีกปัญหาหนึ่งเกี่ยวกับตัว IR Blaster เนี่ยก็คือว่าเวลาที่บางห้องเนี่ยอาจจะมีแอร์รุ่นเดียวกันหลาย ๆ ตัวในห้องเดียวกันนะครับ ถ้าเรากดสั่งงานผ่านตัว IR Blaster เนี่ยมันก็จะทำงานทั้งหมดที่อยู่ในห้องเดียวกัน ที่รัศมีอินฟราเรดมันไปถึงนะครับ ทีนี้การแก้ปัญหาก็อาจจะต้องมาตั้งไว้ต่ำๆหรือว่าตั้งไว้ใกล้ ๆ ตัวแอร์มากๆนะครับ แล้วก็ปัญหาสุดท้ายที่ผมเจอมาก็คือว่าตัวเนี้ยจากที่ผมใช้งานมาจริงๆนะก็คือว่าคุณจะต้องตั้งในระยะที่มันใกล้ๆตัวแอร์หน่อยอะคือถ้าตั้งไปเนี่ยมันก็มีโอกาสที่มันจะส่งสัญญาณไปไม่ถึงแอร์นะครับ ก็ถามว่า work ไหมมันก็ work ในระดับหนึ่งนะ มันก็สามารถใช้งานได้ราคาถูก แต่ว่ามันก็อาจจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่ แล้วก็ไม่สามารถทราบสถานะแอร์แบบ real-time ได้นะครับ ทีนี้เนี่ยแอร์ของ Mitsubishi เนี่ยเขาจะมีช่อง interface ตัวหนึ่งที่อยู่ในแอร์นะครับ ซึ่งจะเป็น interface สำหรับการสั่งงานจากภายนอก โดยช่องสำหรับการเชื่อมต่ออันนี้เนี่ยก็จะรู้จักกันดีในชื่อของพอร์ต CN105 นะครับ ก็ช่อง CN105 เนี่ยก็จะเป็นช่องว่างๆไว้อยู่ที่บอร์ด PCB ตัวควบคุมแอร์นะครับสำหรับโปรโตคอลของช่อง CN105 เนี่ยก็จะเป็น Serial Interface ธรรมดานะครับ TTL ก็จะอยู่ที่ 5 โวลต์ ก็ถ้าใครเอา ESP อะไรมาต่อเนี่ยก็สามารถสื่อสารกับตัวแอร์ได้ แล้ว Air Mitsubishi Mr. Slim รุ่นไหนบ้างที่มีช่อง Interface CN105 ตัวนี้ แล้วเราสามารถเอามาเชื่อมต่อใช้งานได้นะครับ ก็ข้อมูลที่ผมได้ทำการรวบรวมมานะครับ ก็จะมี Mitsubishi ทุกรุ่นนะครับที่เป็น Inverter จะมีช่อง CN105 พร้อมมาสำหรับการใช้งาน เช่นรุ่น GR Series GT Series หรือว่า Happy Inverter อะไรพวกนี้ก็จะมี CN105 มาให้แล้วนะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งที่จะมีช่อง CN105 มาให้นะครับ ก็จะเป็นพวก Cassette Type ทั้งหลายนะครับ ที่เป็นพวกฝังฝ้าบนเพดานอะไรพวกนี้ก็จะมีช่อง CN105 มาให้ใช้งานแล้ว แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นที่เป็น Air Fixed Speed หรือว่า Air ธรรมดาที่มีคอมเพรสเซอร์แบบติดดับติดดับเนี่ย เช่นพวก Econocool หรือว่า Y-Long เนี่ยจะไม่มีช่อง CN105 มาให้นะครับ คือมันมีช่อง CN105 นะ แต่มันไม่มี header มาให้ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยเราสามารถ mod มันได้นะครับ โดยการติดตัว header เข้าไป แล้วก็เพิ่มอุปกรณ์เล็กน้อยนะครับ เราก็สามารถใช้งานได้ แต่ว่ารุ่นไหนที่ใช้งานได้หรือไม่ได้เนี่ยผมก็ได้ทำการรวบรวมทำ list ไว้แล้วนะครับ ก็ใครอยากรู้ว่าแอร์ที่บ้านของตัวเองเนี่ยใช้งานได้ไหมก็สามารถเข้าไปดูที่ลิงก์ข้างล่างได้เลย สรุปสั้นๆก็คือว่าถ้าเป็น Air Mitsubishi Mr. Slim Inverter เนี่ยคือมี header มาให้แล้วสามารถเชื่อมต่ออุปกรณ์แล้วก็สามารถใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นธรรมดา Fixed Speed Econocool อะไรพวกเนี้ยมันจะไม่มี header มาให้นะครับ คือต้องไปติด header แล้วก็โมบอร์ดนิดนึง เพื่อให้สามารถใช้งานได้ แต่นี่ก็ต้องบอกก่อนนะว่าผมก็ทดสอบมาประมาณนึงอะ่ะ แต่ว่าถ้าเป็นแอร์รุ่นที่แบบเก่ามากๆลงไปแล้วเนี่ย ก็อาจจะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ลองไปเช็คใน list อีกทีนึง โอเค ต่อไปก็เดี๋ยวไปลองแกะตัวแอร์แล้วก็หาช่อง CN105 กันครับ แต่ก่อนที่จะไปแกะตัวแอร์เนี่ย ผมขอ disclaimer ไว้นิดนึงว่าถ้าคุณจะทำตามวิดีโอนี้เนี่ย ก็เป็นความรับผิดชอบของคุณแล้วก็เป็นความเสี่ยงของคุณเองนะครับ ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดหรือแอร์พังเนี่ย อันนี้ก็เป็นความรับผิดชอบของคุณนะครับ แนะนำว่าถ้าใครไม่มีความชำนาญเรื่องงานช่างหรือว่าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ย ก็ไปจ้างให้ช่างแอร์เขาดูให้นะครับ เพราะว่าการแกะตัวแอร์เนี่ยมันก็มีส่วนที่เป็นไฟฟ้าแรงสูงด้วย อาจจะเกิดเหตุอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ แต่ถ้าใครจะแกะเองเนี่ยผมก็แนะนำให้ปิดเบรกเกอร์ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค หลังจากที่แกะมาแล้วเนี่ย ก็สำหรับตำแหน่งของช่อง CN105 เนี่ยมันอาจจะอยู่ได้ 2 ที่ด้วยกันนะครับ ก็คือถ้าเป็นแอร์รุ่นเล็กๆเนี่ยมันจะอยู่ด้านหน้านะครับ ตรงที่เป็นไฟ LED ส่วนถ้าเป็นแอร์รุ่นใหญ่เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงบอร์ดกลางนะครับ บอร์ดข้างในด้านหลังที่เป็นกล่อง ก็ลองหากันดูนะครับว่าช่อง CN105 ของคุณเนี่ยมันอยู่ตรงไหน ของผมเนี่ยมันเป็นตัวเล็กนะครับ ก็จะอยู่ด้านหน้า แล้วก็แอร์ของผมเนี่ยก็เป็น Econocool ธรรมดารุ่นเก่า ก็จะไม่มีช่อง CN105 มาให้นะครับ จะเห็นได้เลยว่า header ของ CN105 เนี่ยมันจะหายไป แต่ถ้าแอร์ของคุณมีช่อง CN105 มาให้เนี่ย มันก็จะเป็นช่องสีแดงๆนะครับ แล้วก็เราสามารถเอาอะแดปเตอร์ Wi-Fi เนี่ยเข้าไปเสียบได้เลยนะครับ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมก็จะแกะบอร์ดตัวนี้ออกมา แล้วก็ติดตัว header CN105 เข้าไปที่ PCB นะครับ แล้วก็ลองดูว่ามันจะใช้ได้ไหมทีนี้พอเอาบอร์ดลงมาแล้วเนี่ย ก็จะเห็นนะครับว่ามันมีลายวงจรแล้วก็มีช่องเตรียมเอาไว้สำหรับ header CN105 แต่มันไม่มีตัว header ให้นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าทำไมตรงนี้ Mitsubishi เขาถึงเอาตัว header มันออก แต่ว่าตัวในซอฟต์แวร์ของตัว Air เนี่ยมันก็รองรับนะครับ ไม่เป็นไรเราติดเพิ่มได้นะครับ ตัว header ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นของ JST นะครับ Series PA เดี๋ยวผมก็จะใส่ part number ไว้ให้แล้วกัน แต่ว่าถ้าเป็นช่อง CN105 ที่มันติดมากับ Air เลยเนี่ย มันก็จะเป็น header สีแดง ก็ไม่เป็นไรครับ แค่สีต่างกันเฉยๆ โอเค ผมก็ได้ทำการบัดกรีตัว header JSTPA เข้าไปแล้ว อีกหนึ่งอย่างที่มันหายไปบนบอร์ดตัวนี้นะครับ ก็คือ resistor ครับ ถ้าเรามาไล่ลายวงจรดูด้านหลังของตัว PCB เนี่ย เราจะเห็นได้นะครับว่ามันจะมี resistor 2 ตัวที่เชื่อมเข้ามาที่ช่อง CN105 เนี่ยหายไปนะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ให้ทำการเพิ่ม resistor ที่เป็น SMD นะครับ 220 โอห์มเข้าไป 2 ตัว ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในการเพิ่มอุปกรณ์ที่หายไปครับ แต่ว่าถ้าใครคิดว่ามันยาก แล้วผมก็คิดว่ามันยากนะสำหรับมือใหม่ที่จะต้องมาบัดกรีตัว resistor SMD ตัวจิ๋วๆเนี่ย ก็แนะนำให้ไปร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็ให้เขาบัดกรีให้ไม่กี่บาทหรอก โอเค พอเสร็จแล้วผมก็ประกอบตัวบอร์ดเข้ากับแอร์เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการติดตั้งตัวอะแดปเตอร์ Wi-Fi นะครับ ซึ่งอะแดปเตอร์ Wi-Fi ที่ผมจำหน่ายอยู่เนี่ยก็จะมี 2 แบบด้วยกันนะครับ ก็คือแบบแรกเนี่ยก็จะเป็นแบบของ Tuya นะครับ Tuya Smart Life ถ้าใครใช้ Tuya Ecosystem อยู่เนี่ยก็คือสามารถเชื่อมต่ออะแดปเตอร์ตัวนี้ไปที่ Air แล้วก็เพิ่ม Air เข้ากับระบบ Tuya ได้เลยนะครับ ส่วนอะแดปเตอร์แบบที่2เนี่ยก็จะเป็นอะแดปเตอร์แบบ local นะครับสำหรับการทำงานร่วมกับระบบ Home Assistant เดี๋ยวเราก็จะเริ่มจากแบบที่เป็น Tuya กันก่อนนะครับ อันดับแรกเลยเนี่ยก็คือให้หา location ที่เราจะติดตั้งตัวกล่อง Wi-Fi adapter ตัวนี้นะครับ ผมก็แนะนำให้ติดไว้ด้านล่างของ Air นะ เพราะว่ามันมีปุ่มแล้วเราก็สามารถรีเซ็ตตัวมันได้ง่ายนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ทำการร้อยสายเข้าไปแล้วก็เชื่อมต่อตัวสายสัญญาณเนี่ยไปที่ช่อง CN105 นะครับ แล้วก็ทำการประกอบแอร์กลับได้เหมือนเดิม หลังจากนั้นก็ทำการเปิดเบรกเกอร์นะครับ ตัวไฟแสดงสถานะของตัวอะแดปเตอร์เนี่ยมันก็จะติดขึ้นมา หลังจากนั้นวิธีการเพิ่มตัว Wi-Fi adapter เข้าไปในแอป Tuya นะครับ ก็ให้ทำการกดปุ่ม pair ข้างหลังไว้เนี่ยประมาณ 6 วินาทีนะครับ จนไฟมันกระพริบ แล้วก็จะสังเกตได้นะครับว่าไฟของตัว Wi-Fi adapter เนี่ยมันก็จะกระพริบแล้วนะครับ นั่นก็จะเป็นสัญญาณว่าตัว Wi-Fi adapter เนี่ยพร้อมที่จะเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการเข้าแอปพลิเคชัน Tuya แล้วก็เปิดบลูทูธกดปุ่มบวกที่มุมบนขวา แล้วก็ตัวแอปพลิเคชันมันก็จะทำการสแกนบลูทูธแล้วก็จะเจอตัว Wi-Fi adapter นะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi โดยการป้อนรหัส Wi-Fi ของเราเข้าไปได้เลย พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถควบคุมแอร์ผ่านทางแอปพลิเคชัน Tuya ได้แล้วครับ แล้วในแอปพลิเคชันเนี่ยเราสามารถทำอะไรได้บ้าง แน่นอนครับว่าเราก็สามารถเปิดปิดแอร์ได้ ปรับอุณหภูมิได้ แล้วก็ที่เพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือเราสามารถอ่านค่าอุณหภูมิห้องจากตัวแอร์ได้นะครับ แล้วก็การตั้งค่าต่างๆเนี่ยถ้าเกิดมีการกดที่รีโมทมันก็จะมาอัปเดตในแอปด้วยนะครับ สำหรับโหมดการทำงานที่สามารถสั่งงานได้ก็จะมีการปรับโหมดต่างๆ การปรับความเร็วพัดลม แล้วก็สามารถตั้งบานสวิงได้นะครับ ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอน นอกจากนี้นะครับ ถ้าใครอยากจะตั้งเปิดปิดแอร์ทุกวันแบบอัตโนมัติเนี่ย ก็สามารถทำได้ในแอปพลิเคชันเช่นกันนะครับ ใน schedule ตรงนี้ แล้วก็ในแอปก็จะมีอุณหภูมิห้องนะครับ ที่บอกเป็นกราฟเลยรายชั่วโมงของแต่ละวัน แต่นี่ผมเพิ่งเชื่อมต่อนะ มันก็เลยยังไม่ขึ้น แล้วก็สุดท้ายก็คือสามารถเปิดปิดตัวไฟ LED ของตัวโมดูลได้นะครับ เผื่อใครคิดว่ามันแสบตาเนี่ยก็สามารถปิดได้ แต่ปิดไม่ได้ทุกดวงนะ ถ้าดวงกลางเนี่ยก็อาจจะต้องหาเทปอะไรมาแปะเอา ก็จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับแอปพลิเคชัน Tuya แล้วก็สำหรับการสั่งงานด้วยเสียงเนี่ย ตัวนี้ก็รองรับ Amazon Alexa แล้วก็ Google Assistant เช่นกันนะครับ โอเค Google เปิดแอร์ห้องทำงาน
รับทราบกำลังเปิด Wi-Fi ที่ MRSLIM
โอเค Google ตั้งอุณหภูมิแอร์ห้องทำงานเป็น 23 องศา
รับทราบกำลังตั้งค่า Wi-Fi ที่ MRSLIM เป็น 23 องศา
ส่วนโมดูลอีกแบบที่เราจะมาลองกันนะครับ ก็คือเป็นโมดูลแบบ local สำหรับเชื่อมต่อเข้าระบบ Home Assistant ซึ่งตัวนี้ด้านในเนี่ย จริงๆก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็จะเป็นแค่ ESP8266 Logic Level Converter นะครับ แค่ 2 อย่างนี้เลย แล้วก็จะมีสายที่เอาไว้เชื่อมต่อกับ Air ถ้าใครอยากทำเองเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ ไม่ได้ห่วงอะไร แต่ว่าถ้าใครขี้เกียจทำเนี่ย ผมก็มีขายเช่นกันนะครับ สามารถไปซื้อได้ แต่สำหรับการใช้โมดูลตัวนี้เนี่ย คุณจะต้องมีอยู่ 2 อย่างที่เตรียมไว้แล้วนะครับ ก็คือ 1 Server Home Assistant ของคุณ 2 Server MQTT ที่เชื่อมต่อกับ Home Assistant แล้วนะครับ ซึ่งการ setup ตัว Home Assistant กับ MQTT Server เนี่ย ผมก็เคยทำคลิปสอนไว้แล้วนะครับ ถ้าใครยังไม่เคยทำเนี่ยก็ไปดูคลิปนั้นได้สำหรับวิธีการติดตั้งเนี่ยก็เหมือนกับตัว Tuya เลยครับ ก็คือเอาสายตัวนี้เนี่ยไปเสียบเข้าที่ช่อง CN105 แล้วก็ตัวกล่อง Wi-Fi เนี่ยก็ติดไว้ข้างนอกของตัว Air นะครับ หรือจริงๆแล้วเนี่ยใครจะติดซ่อนไว้ข้างในตัว Air ก็ได้นะครับ แต่ผมไม่แนะนำให้ติดไว้ในตัว Air เท่าไหร่เพราะว่าสัญญาณ Wi-Fi มันอาจจะไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ ติดไว้ข้างนอกก็จะดีกว่า แล้วเวลาที่เราอาจจะต้องเอามาอัปเดตหรือว่ารีเซ็ตเนี่ยมันก็สามารถทำได้ง่ายกว่านะครับ หลังจากที่ทำการเชื่อมต่อไปที่ตัว Air แล้วก็เปิดเบรกเกอร์เรียบร้อยเนี่ย ก็ให้ทำการค้นหา Wi-Fi ของตัว Wi-Fi adapter นะครับ ก็จะชื่อ HVAC HVAC แล้วก็ตามด้วยเลขอะไรสักอย่างหนึ่ง ก็พอเชื่อมต่อเข้าไปแล้วเนี่ย มันก็จะขึ้นหน้า pop up ออกมานะครับสำหรับการ config Wi-Fi แต่ว่าถ้ามันไม่ขึ้นเนี่ย ก็ให้เข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์แล้วก็เข้าไปที่ IP address 192.168.1.1 นะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้ทำการป้อนชื่อ Wi-Fi กับ password ของ Wi-Fi ของเราเข้าไปนะครับ ส่วนตรง host name เนี่ยเราจะตั้งเป็นอะไรก็ได้นะครับ ที่จำง่ายๆหน่อย แต่ให้ตั้งเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ แล้วก็ห้ามมีเว้นวรรคด้วย หลังจากใส่เสร็จก็กด save and reboot ครับ ตัวโมดูล Wi-Fi เนี่ยมันก็จะทำการ reboot หนึ่งรอบแล้วก็เชื่อมต่อไปที่ Wi-Fi ของบ้านเรา ทีนี้ก็ให้เข้าแอปพลิเคชันอะไรก็ได้นะครับ ที่มันสามารถสแกน IP ในวงแลนของเราได้ ผมก็จะใช้เป็นแอป Wi-Fi Man นะ แล้วก็ลองสแกนดูว่าตัว Wi-Fi adapter เนี่ยมันได้ IP อะไรไปจากเราเตอร์นะครับ ของผมเนี่ยก็จะเป็น IP address 192.168.1.234 นะครับ ก็ให้เข้าไปที่ IP address ของตัวนี้เพื่อทำการ config Wi-Fi adapter ต่อนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาที่ IP address ของตัว Wi-Fi module ได้แล้วเนี่ย ผมก็แนะนำให้เข้าไปตรงที่ status ก่อนนะครับ แล้วก็ดูว่ามันสามารถเชื่อมต่อกับตัว Air ได้ยัง ตอนนี้เนี่ยมันก็ขึ้นเป็นสีเขียวแล้วครับ HVAC status เป็นสีเขียว แสดงว่ามันคุยกับ Air รู้เรื่องแล้ว แต่ว่า MQTT เนี่ยตอนนี้ยังไม่ต่อนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ตรง Setup แล้วก็ MQTT แล้วก็ทำการใส่ friendly name นะครับ ก็คือชื่อ MQTT ของอุปกรณ์ตัวนี้ ตรงนี้เนี่ยให้ตั้งเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้น แล้วก็ห้ามมีเว้นวรรคนะครับ ส่วนตรง host ให้ทำการใส่ IP address ของตัว MQTT server ของเราเข้าไป แล้วก็ username ของ MQTT server แล้วก็ password ของตัว MQTT server นะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการกด save and reboot แล้วก็กลับเข้ามาดูที่ MQTT status อีกรอบ ตอนนี้เนี่ย MQTT status เป็น connected แล้วก็แสดงว่าตัว Wi-Fi module เนี่ยมันสามารถเชื่อมต่อกับ MQTT server ของเราได้แล้วครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปดูใน integration MQTT ของ Home Assistant ได้แล้ว แล้วเราก็จะเจอตัว Air เนี่ยเข้ามาใน MQTT Integration นะครับแอร์ผมชื่อ HVAC Test เนี่ยมันก็จะเข้ามาโดยอัตโนมัติเลย แล้วก็หลังจากนี้เราก็สามารถเพิ่มเข้าไปที่ตัว Dashboard แล้วก็ควบคุมแอร์ได้แล้วครับสำหรับฟังก์ชันการทำงานที่สามารถทำงานได้นะครับ ก็แน่นอนเราสามารถเปิดปิดแอร์เลือกโหมดการทำงานต่างๆ ได้ ตั้งอุณหภูมิได้นะครับ ดูอุณหภูมิห้องตอนนี้ได้ แล้วก็ปรับพวก speed ของพัดลม แล้วก็ swing mode ได้นะครับ โอเคครับสำหรับวิธีการควบคุมแอร์ด้วย interface แบบนี้เนี่ย ผมก็คิดว่ามันเป็นวิธีที่ดีแล้วก็เสถียรแล้วก็เป็นวิธีที่มันควรจะเป็นนะครับ ดีกว่าที่เราจะต้องมาใช้ตัว IR Blaster แบบนี้ ซึ่งมันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่นะผมว่า ก็ถ้าใครใช้ระบบ smart home อยู่แล้วใช้ Air Mitsubishi Mr. Slim เนี่ย ก็แนะนำให้ลองเล่นกันดูนะครับ แล้วการควบคุมแอร์เนี่ยมันก็จะง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ ไม่ต้องมานั่งลุ้น ก็สำหรับโมดูลทั้ง 2 แบบนะครับ แบบที่เป็นแบบ local สำหรับใช้งานกับ Home Assistant แล้วก็แบบที่เป็น Cloud ของ Tuya เนี่ยผมก็มีขายนะครับ แล้วก็ทำเองทั้ง 2 แบบเลย ซึ่งจำนวนในการผลิตเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าผมก็ทำเองที่บ้านเนี่ยแหละ ถ้าใครสนใจก็สามารถไปดูในคำบรรยายได้เลย ของอาจจะมีจำนวนจำกัดนะครับ ถ้าของหมดอะไรเนี่ย ก็สามารถ inbox มาสอบถามได้ในเพจนะครับ เพจก็ magi DIY นะครับ ก็สามารถ inbox มาสอบถามได้เลย ส่วนถ้าใครใช้กับ Home Assistant แล้วอยากจะทำเองเนี่ย ก็มีข้อมูลอยู่ในเพจนะครับ ก็สามารถไปดูได้เช่นกัน โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ ถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย ก็พิมพ์ทิ้งไว้ข้างล่างก็ได้ หรือว่าจะ inbox ไปที่เพจก็ได้นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ